ไมค์หมดหนี้มหาโชคยังคงอยู่กับผู้ท้าชิงคนใหม่ น้องอันปัน เด็กน้อยวัยเพียง สิบเอ็ด ปีจากจังหวัดชัยภูมิ เด็กตัวเล็กแต่หัวใจยิ่งใหญ่ ที่ใช้เสียงร้องหาเลี้ยงครอบครัว ดูแลทุกคนที่เธอรัก
หนูไปเปิดหมวกทุกวันเลยค่ะ รายได้ก็จะประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทค่ะ เงินที่ได้จากการเปิดหมวก หนูก็ให้คุณยายหมดเลยค่ะ ถ้าเดือนไหนเหลือ หนูก็จะให้คุณยายส่งให้แม่ เพื่อไปจ่ายค่างวดรถค่ะ หนูอยากใช้หนี้ก้อนนี้ให้หมดค่ะ เพื่อครอบครัวหนูจะได้สบายมากขึ้น และแม่จะได้ไม่ต้องทำงานหนัก จะได้กลับมาอยู่กับพวกหนูด้วยค่ะ
อันปันอายุสิบเอ็ดปีแต่สิ่งที่เธอกำลังทำอยู่คือการเป็นหัวหน้าครอบครัวได้เงินมาแล้วต้องจ่ายค่าอะไรบ้างครับ
ค่างวดรถ หกพันห้าร้อย ค่ะ
ค่างวดรถ หกพันห้าร้อย แล้วหนูจ่ายกี่บาท
หนูก็ช่วยบ้างค่ะ ห้าร้อย หนึ่งพัน บ้าง
อ๋อ หกพันห้าร้อย หนูก็ช่วยห้าร้อยบ้างพันบ้างแล้วแต่เดือนแล้วมีอะไรอีกที่เราหนูต้องจ่าย
ค่าบ้านค่ะ
ค่าบ้านค่าบ้านจ่ายเท่าไหร่ราคาเต็มที่เรา
บ้านราคาเต็ม เจ็ดพัน บาท
เจ็ดพัน บาทคือบ้านเช่าเนี้ยเมื่อก่อนอันปันกับครอบครัวอันปันอยู่กับใคร
ยายค่ะ
อยู่กับยายมีกี่คนที่อยู่กับยายมีอันปันมีน้องกี่คน
ค่ะ มีน้องแต่ก่อนมีน้องคนเดียวค่ะ
มีน้องคนเดียวตอนนี้มีน้องเพิ่มมาอีกคนนึง
ค่ะ
เป็นสามคน
ค่ะ
อยู่กับยาย
ค่ะ
แล้วก็อยู่อีกที่หนึ่งแต่วันนี้ป้าบอกมาอยู่ด้วยกันจะได้ไม่เปลือง
ค่ะ
อ่าช่วยกันออกช่วยกันหารก็เลยมาอยู่บ้านของป้าก็แบ่งกันจ่ายคนละครึ่งก็อยู่บนตึกเดียวกันเป็นอาคารพาณิชย์เหรอลูก
ค่ะ
แล้วข้างล่างลุงกับป้าทำอะไร
ขายของชำแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ขายของชำแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวก็เป็นส่วนของลุงกับป้าเหมือนบ้านคุณยายกับเด็กสามคนมาก็อยู่อีกส่วนหนึ่งแล้วก็จ่ายหารกันคนละครึ่ง
ค่ะ
อ่าแล้วพ่อแม่ไปไหน
พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เด็กค่ะ
พ่อไม่ได้มาดูแล
ค่ะ
มันแล้วมันน้อยใจไหมลูก
น้อยใจแบบว่า เห็นคนอื่นเขามีพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็แค่รู้สึกวูบขึ้นมา
ค่ะ
อืมพอไม่มีแล้วมันขาดขนาดนั้นไหม
ก็ไม่ขนาดนั้นค่ะ
อืมอะไรคือมันมันเติมเต็มทำให้เรารู้สึกว่ามันมันเยียวยาได้อะ
เพราะว่าร้องเพลงค่ะ
พอร้องเพลง
ค่ะ
ร้องเพลงแต่เป็นอาชีพร้องเพลงที่ไปทำบัตรทำใบถูกต้องเลยเหรอ
ค่ะ
หนูไปร้องกี่ที่ลูก
ตลาดเช้า ตลาดเย็น ตลาดนัดค่ะ
ตลาดเช้าตลาดเย็นตลาดนัดแล้วเช้าหนูไปเรียนไงอะ
อ๋อ ตอนเช้า ถ้าไปร้องตอนเช้าก็เป็นเสาร์ ช่วงเสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ่าแล้วถ้าวันไปโรงเรียนจันทร์ถึงศุกร์หนูไปร้องที่
ไปร้องตอนเย็นค่ะ
ตอนเย็นมันเป็นตลาดตอนเย็นๆตลาดกลางคืนอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปร้องแล้วหนูจะได้กลับบ้านมาทำการบ้านตอนกี่โมง
ตอนประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ
หนึ่งทุ่มครึ่งกลับมาทำการบ้านอ๋อไปล่ารางวัลตามงานวัดด้วยไหมลูกพอเขามีประกวดหนูก็ไปขึ้นงานประกวดประกวดตามวัดตามอะไรอย่างนี้เหรอลูก
ค่ะ
แล้วไปไหนอันนี้ไปงานอะไรลูก
ไปงานแข่งโปงลางค่ะ
งานแข่งโปงลางแล้วแล้วหนูร้องโปงลางเหรอ
ค่ะ
จริงป่ะตึงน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 ึงเงี้ยเหรอ
ค่ะ
แล้วหนูร้องโปงลางร้องเพลงอะไรเป็นเป็นเพลงพื้นบ้าน
ร้องเพลง พื้นบ้านอีสานค่ะ
เหรอมันร้องยังไงพื้นบ้านอีสานโปงลางไหนลองสักนิดนึง
เออเออ ลองร้องให้ฟังหน่อยร้องให้ฟังหน่อย
ลองให้ฟังสักนิดนึงสิ
ละแม่นว่าเด้อนายขยอมือน้อมเหนือเกตเกษาวันอินทาธิราชไทยแทนไทยด่วนมาสิบหกสันฟ้าสิบห้าแผ่นธรณีสดุดีพระจอมธรรมถ้วยพระพรพระแม่ไทยเหนือกลางใต้อีสานไทยน้องพี่มาโฮมกันมือนี้นำน้อมทรงพระพรแอแอนฟอนเถิดไทยสดุดีว่าโลกาศวิถีสุขภสีมงคลยิ่งมิ่งขวัญแก้วพระพันปีศรีสง่าปวงประชานอบน้อมแซ่ส่องสรรเสริญสรรเสริญนอแซ่ส่องสรรเสริ
เอ้
ญ
ยเก่ง
เป็นเพลงอ๋อพูดถึงพระพันปีเหรอลูกอ๋อนี่อ่ะเพราะเลย
ค่ะ
อืม
นะหนูฝันอยากเป็นอะไรครับอันปัน
อยากเป็นคุณหมอค่ะ
คุณหมอต้องเรียนเก่งแน่เลยเรียนเกรดเฉลี่ยได้
สามจุดเก้าแปดค่ะ
เฮ้ย
เก่ง
งั้นเราจะต้องมีคุณหมออันปันนะสิต่อไปอ่ะ
ค่ะ
เฮ้ยใจอยากเป็นใช่ไหมลูก
ค่ะ
เพราะอะไรอยากเป็นหมอ
เผื่อยายแก่ตัวมาก็อยากรักษายายค่ะแล้วก็แม่ค่ะแล้วก็ญาติพี่น้องทุกคนค่ะ
รักษาพวกป้าๆไหม
รักษาค่ะ
รักษานะถ้าเจอเราไม่ได้แบบเอาไม้เขี่ยใช่ไหมเรารักษานะเจอ
ไม่ใช่
อายุเท่าไหร่นะสิบเอ็ดจบหมอยี่สิบสี่
สิบกว่าปี
สิบสามปี
โอ้โหกำลังเลยกำลัง
แล้วอยู่ได้อีกสาม
แผลกดทับเต็ม
ต้องการหมอเลย
แผลกดทับเต็มตัวเลยตอนนั้น
น่ารักน่ารักอ่ะโอเคอันปันขอให้ได้เป็นคุณหมอสู้ๆนะครับพี่ไก่ครับให้กำลังใจกันก่อนร้องเพลงครับ
เห็นเมื่อกี้จากฟังจากตอนแรกได้ฟังจากเสียงข้างหลังก็เสียงใสมากแล้วก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็สู้ต่อไปนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
เพลงที่อันปันจะร้องคือเพลง
สอเขียนคิ้วหลุดมือค่ะ
สอเขียนคิ้วหลุดมือครับ
กำลังแต่งหน้าอยู่หลังเวทีหมอลำ
โคศกในงานพูดย้ำเตรียมพบดาวรุ่งแห่งวงการบันเทิงข้อความในไลน์เด้งขึ้นมาแล้วใจเปิดเปิงกำลังเขียนคิ้วได้คิ้วข้างเริ่มบ่บันเทิงแล้วได้ใจ รูปสาวคนใหม่ซบไหลกอดแอวแฟนเฮาตัวแข็งแท้นอผู้บ่าวรูปและเรื่องราวแจ้งรู้ๆในไลน์ ห่างเครื่องไปพอเลยแคปหน้าจอแชร์มาบอกใจ คืนนี้สิลำกลอนได้ในเมื่อหัวใจ มึนตึบมึนตือ ซอเขียนคิ้วหลุดมือ ยามใดกับว่าหู ตัวสั่งเดสั่งคนขี้ตัวใจน้องฮักชัวชัวแต่อายบ่ซื้อ นางเอกดาวรุ่งแต่รักต้องร่วงโซเชียลกระพือกะข้าแต่ไปลำเลยถือความขี้ดื้อ ของคนที่ใจนับถือเขาบ่ซื่อนอกใจ ชิวชิวพังเบิดละนาแป้งเลอะน้ำตาคู่ลนอยากลาลบสายตาคนหัวหน้าองพันว่าสิบ่สมบายปลิว กลืนน้ำตาลงทองพักเรื่องผู้บ่าวที่ถูกเขาสิวแข็งใจจับซอเขียนคิ้วเตรียมออกไปเตยลาคนลอยใจ แข็งใจจับซอเขียนคิ้วแต้มคิ้วต่อ เตรียมก่อนลำลา ไปเตยลืมคนหลายใจ ขอบคุณค่ะ
เชิญพี่ฮายครับ
หนูหนูเหนื่อยไหม
มีเหนื่อยบ้างค่ะ แต่ก็ไม่ท้อค่ะ
ไม่ท้อนะลูกเนาะ
ค่ะ
สิบเอ็ดขวบอีกไม่กี่ปีเองลูกไม่น่าจะเกินอีกห้าปี หนูก็จะแข็งแรงทั้งการดำเนินชีวิตทั้งร่างกายทั้งจิตใจทั้งวิธีการร้องเพลงทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าสวรรค์ทดสอบว่าให้หนูลองมาใช้ชีวิตแบบเนี้ยกับการที่หนูจะไปเป็นสตาร์เนี่ยมันจะต้องเจอเจอมันต้องผ่านอะไรมาบ้างมันจะได้มีเรื่องเล่าเรื่องเล่าให้เด็กรุ่นหลังมันฟังอะไรอย่างเงี้ยลูกดูแลตัวเองให้ดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ว่าเหมือน story ของเขามันสร้างให้ให้เขามาเป็นคนดัง เรื่องราวของเขาคือเรื่องราวของคนดัง
อืม
จริงๆนะแม่รู้สึกว่าเป็นอย่างนั้น ดูหนูจะเป็นคนดังจริงก็มีพรสวรรค์ทุกอย่างนะ
อืม
มีความมีทุกอย่างครบองค์ประกอบที่จะคนจะเป็นศิลปินมีครบหมดเลยเลยด้วยวัยสิบเอ็ดปีเนี่ยร้องได้ขนาดนี้แล้วเพลงนี้มันยากสุดๆทั้งทำนองทั้งเนื้อก็เยอะคำยากมากแต่หนูแบบหนูทำได้กับวัยขนาดนี้คือต้องบอกเลยว่ามันมันสุดเซอร์ไพรส์นะลูกนะจริงๆอ่ะเขารู้แล้วว่าจะทำยังไงแต่มันมีข้อจำกัดของวัยของความเป็นเด็กมันก็เลยอาจจะมีเพี้ยนเล็กเพี้ยนน้อยนิดๆหน่อยมีเสียงสายบ้างอะไรบ้างแต่อยากบอกว่าหนูหนูได้เป็นนักร้องแน่นอนลูกนะลูก
อืม อืม
จริงๆหนูมีครบเครื่องจริงๆน้ำน้ำเสียงคือนักร้องได้เลยไม่ต้องห่วงลูกถ้าเกิดว่าหนูใฝ่ดีใฝ่ที่จะร้องเพลงนะลูกหนูเป็นได้เพราะแก้วเสียงลูกเอื้อนลูกคอหนูมีหมดเลยมีครบจริงๆนะลูกนะแล้วสังเกตเห็นอีกเรื่องหนึ่งนะเจ๊การหายใจเพลงยาวมากเลยเขาหายใจถูกต้องหมดเลยแต่มันมีอาการลุ้นตรงที่ว่าเขาเป็นเด็กตัวน้อยอ่ะถ้าเป็นตัวใหญ่คนพุทธคนโตลูกเราจะไม่ห่วงเราจะมีอาการคนดูจะต้องลุ้นนี่แหละคือวัยที่มันจำกัดจริงๆนะลูกใช่แต่ฝึกนะลูกฝึกไปเรื่อยๆลูกอย่าหยุดร้องเสียงมันจะแข็งแรงกว่านี้อีกเยอะเลยมันเป็นอีกหนึ่งอาชีพ
โดยเสียงเด็กด้วยนะ เหมือนกันเลยรู้สึกเหมือนกันเลยรอเวลาแค่นั้นเองลูกตอนนี้ความเป็นเด็กมันก็เลยยังเสียงมันยังไม่โตไงลูกมันก็สิบเอ็ดขวบเนาะพออีกสักยิ่งยิ่งร้องยิ่งแข็งแรงยิ่งร้องยิ่งดีและเสียงหนูแก้วเสียงหนูมันมีเสน่ห์เหลือเกินนะสตาร์ตัวเล็กถ้าอีกสิบปียังไม่ตายก็น่าจะได้ดูหนูเป็นศิลปินแหละลูกนะคะดูแลตัวเองให้ดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญพี่อั้นครับ
ครับน้องอันปันเก่งมากสิบเอ็ดเองอ่ะแล้วก็คือทั้งเรียนร้องเพลงคือไม่ได้มีวันหยุดเลยนะเหนื่อยไหมลูก
ก็เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยอยู่เนาะ ก็ให้น้องเข้มแข็งแล้วก็สู้ๆนะครับเชื่อว่าอนาคตน้องเนี่ยมันน่าจะมีอะไรรออยู่แบบที่น้องอาจจะคาดไม่ถึงเลยก็ได้สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณค่ะ
เพราะสิ่งที่อั้นก็ไม่เคยคาดฝันมันก็อยู่ๆมันก็มาเหมือนกันใช่ไหมเนี่ยมันคือความพยายามเหมือนกันลูกพี่อั้นก็เป็นแบบนั้นแหละก็ต่อสู้ประกวดประกวดประกวดวันดีคืนดีมันก็มีวันที่มันมาถึงโดยที่เราคาดไม่ถึงแต่สิ่งที่เราคาดถึงได้คือเราตั้งใจทำมันได้แต่ไม่รู้ว่ามันจะดีและมาวันไหนแค่นั้นเองอ่ะหน้าที่ต่อไปของแชมป์ครับ แชมป์ สี่สิบเอ็ด สมัยของเราบาร็อกจากกรุงเทพมหานครครับ บาร็อกนะครับมาขอโชคเพื่อการศึกษาตอนนี้เขาสะสมเงินไปทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามหมื่นสี่พัน บาทสมัยนี้สมัยที่ สี่สิบสอง ของบาร็อกนะครับเพลงที่บาร็อกจะร้องคือเพลง
หนึ่งปีที่ทรมานครับ
หนึ่งปีที่ทรมานไปทำอะไรฮะเนี่ย
โดนหักอกครับ
โดนหักอก
ครับผม
อืมโดนหักอกมันทรมานว่าหนึ่งปีที่ทรมานเชิญครับ
หนึ่งปีให้หลังฉันยังจำได้ รับความปราชัยพ่ายแพ้แก่เธอ วันปีผ่านพ้น เหมือนคนเพอเจอ เบิกตาเพเยอมองเธอผ่านไป หนึ่งปีให้หลังยังฝังใจมัน เห็นภาพเธอนั้นหลอกหลอนในใจ ยังจำเตียงนอนเตียงนั้นได้ไหม ฉันยังจำได้กอดหมอนละเมอ สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันเคยให้เธอ ลืมมันแล้วหรือ คนซื่อนาเซอคนที่ตัวเธอบอกแสนเมตตา โชคดีมีชัยขอให้ ไปดี ทุกวินาทีเธอปริศนา คู่ใหม่ของเธอมีหน้ามีตา หนึ่งปีผ่านมา แสนทรมาน
ครับ
เชิญพี่เอครับ
สวัสดีครับ
มีตัวเพเยอที่มียังยังปัดไม่สวยนะลูก
ครับ
ว่าตาเพเยอ แต่ตัวแสนได้
ครับ
อนุโลมแล้วก็ดีเพราะอะไรรู้ป่ะลูกถ้าบาล็อกแสนเต็มไม่ถึงไม่ถึงแล้วมันจะคั้นจะเค้นออกมามันจะดูแล้วแบบอึดอัด
ครับ
เขาใช้หลบเอาได้
ครับ
ตัวเนี้ยดีเข้าทาง
ขอบคุณครับ
เชิญพี่ฮายครับ
เข้าร่องเขาเลยเพลงนี้ฟังแล้วอิ่มดีลูกมันก็เนี่ยนิดๆหน่อยๆ
ครับ
แม่มองผ่านอยู่แล้ว
ครับ
เออแต่ว่าก็ดีมันจะหนูก็จะได้รู้ไงว่าตรงไหนนิดๆหน่อยๆไอ้ตัวขอขอให้ไปดีไอ้ตัวให้มันมันก็นิดเดียวนิดเดียวแต่ฟังผ่านได้
ครับ ครับ
วันนี้อิ่มมาก
ขอบคุณครับ
ครับ
เชิญอาจารย์แม่ครับ
โอ้โหเข้าง่ามเลยลูกเอ้ย
ครับ
ง่ามอะไรวะนะง่ามหนังกระติกหรือว่า
ง่ามเข้าง่ามนี่ไงถ้า
อ๋อมัน
พวกพอดี เข้าเข้าทางเขาเลยล่ะ แล้วก็ท่วงทำนองของเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันมันลงตัวกับเหมือนทางถนัดของหนูเสียงอุ่นๆไม่
ครับ
ไม่อะไรเยอะ
เชิญพี่อั้นครับ
ครับน้องก็แกะละเอียดดีนะแกะละเอียดดีตัวน้องร้องดีมากแล้วร้องเข้าทางเลย แกะละเอียดมาก
ขอบคุณครับ
เชิญพี่ไก่ครับ
เขาร้องเหมือนลูกกรุงเลยมีความเป็นลูกกรุงแต่ว่าเสียงละมุนมากแต่มีแต่ก็มีบ้างมีมีแผลเล็กแผลน้อยแต่ว่าในมีความกลมกล่อมในเพลงละมุนไปทุกอย่างเลยจ้ะ
ขอบคุณครับ
ผู้ท้าชิงคนใหม่ของเราอันปันจากชัยภูมิครับมาขอโชคปิดค่างวดรถแชมป์ สี่สิบเอ็ด สมัยของเราบาร็อกจากกรุงเทพมหานครมาขอโชคเพื่อการศึกษาหนึ่งคนจะต้องกลับบ้านจะเป็นใครหนึ่งคะแนนแรกผมจะขอจากพี่เอนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ หนึ่งคะแนนแรกของคณะกรรมการนะครับพี่เอจะให้ใครหนึ่งคะแนนแรกครับ
บาร็อกครับ
บาร็อกครับ หนึ่งต่อศูนย์บาร็อกนำอยู่หนึ่งคะแนนคะแนนที่สองนี้ผมจะขอจากพี่ไฮนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ บาร็อกรออีกเพียงคะแนนเดียวเขาจะเป็นแชมป์ต่ออีกหนึ่งสมัยอันปันถ้าไม่ได้หนึ่งคะแนนนี้กลับบ้านครับหนึ่งคะแนนนี้นะฮะจะตัดสินเลยหรือไม่ครับ
บาร็อกค่ะ
บาร็อกครับ พี่สุครับหนึ่งคะแนนให้ใครครับ
ขอให้อันปันนะเพราะว่า อันปันคือ อนาคตศิลปินแน่นอนลูก แม่เชื่ออย่างนั้น ให้อันปันค่ะ
สองต่อหนึ่งครับ ฮะอันปันสู้ต่อนะครับพี่ไก่ครับส่งกำลังใจก่อนกลับบ้านครับ
สิ่งที่อันปันทำวันนี้ก็ไม่สูญเปล่านะลูกนะมันเป็นเขาเรียกว่าประสบการณ์แล้วก็เป็นเด็กที่เสียงเพราะมีแก้วเสียงดีแล้วเจสุบอกก็คืออนาคตของหนูคือเป็นศิลปินแน่นอนและจะรอดูศิลปินที่ชื่ออันปันนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
สมหวังเงินสั่งได้ผู้ให้บริการสินเชื่อทะเบียนรถมอบเงินรางวัลเติมฝันต่อยอดทุกความหวังให้เป็นจริงมอบ ห้าพัน บาทครับ ครับ
พี่มิงครับ
ครับผม
เห็นน้องเปิดหมวกแล้วก็นึกถึงตัวเองอะครับก็อยากช่วยเป็นกำลังใจให้น้องครับมอบ ห้าพัน บาทครับ
ขอบคุณครับ
สาธุลูก
ขอบคุณค่ะ
ไหนขอบคุณอะไรพี่เขาบอกพี่เขาครับ
ขอบคุณค่ะที่ช่วยสนับสนุนหนูค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
สู้ๆนะครับ
อ่าน่ารักมากนะครับผมสู้ๆต่อไปเราจะมีศิลปินที่เป็นคุณหมอชื่ออันปันขอบคุณครับ ไปลูก
และการที่น้องอันปันใช้เสียงเพลงเลี้ยงดูครอบครัวของเธอก็ได้สะท้อนกลับไปถึงหัวใจของบาร็อกที่ครั้งหนึ่งก็เคยได้ใช้เสียงร้องและเสียงเพลงดูแลครอบครัวเหมือนกันทำให้เขาตัดสินใจมอบเงินช่วยเหลือให้กับน้องอันปันด้วยครับ และตอนนี้ยอดเงินบริจาคของบาร็อกกำลังพุ่งทะลุแตะ หนึ่งแสน บาทแล้วล่ะครับ ต่อจากนี้ไปลุ้นกันว่าบาร็อกจะได้เงินรางวัลกี่เท่าของแบงค์ในตู้มหาโชคซึ่งเรามีสูงสุด ห้าสิบ เท่าแต่ก็ขึ้นอยู่กับการร้องเพลงดังนั้นไม่ว่าจะสุ่มได้ร้องเพลงอะไรต้องทำออกมาให้ดีที่สุดครับ และเพลงที่บาร็อกสุ่มได้ในการร้องแลกโชคก็คือเพลงฮิตสุดเพราะทั้งรู้ก็รักของคุณชรัตน์เฟื่องอารมณ์ครับ
รู้รู้เธอนั้นมีคู่ใจใหญ่ถึงไม่ลืมเธอ เพราะด้วยเหตุใด ใจฉันยังพร่ำเพ้อเฝ้าละเมอไม่ลืมแม้วันคืนเดือนผ่านใจฉันยังรำพึงถึงเธอสิ่งที่เคยสัมผัส ยังจำยึดมั่นตราตรึง ยังฝังอยู่กลางใจ รู้รู้เธอนั้นมีเจ้าของมองฉันได้แต่มอง ถึงจะอย่างไร มันก็เป็นสุขใจสุขชั่วคราวก็ยังก็ยังยังดีเสียกว่าใจฉันต้องมาลายเพราะตรม หยุดระทมขมขื่นเก็บเอาความหวานชื่นจุนเจือความรักแก่ดวงใจ รักนั้นยังอยู่เต็มหัวใจ ใหญ่นะทำไมถึงคงอยู่ จิตไฟฝันถึงเธอไม่ลืมเสียที เต็มปรีด้วยความรักเธ รู้รู้ใจฉันมันก็รู้ยังฝืนสู้ความจริง แม้จะห้ามใจ ใจฉันทำไม่รู้เบื่อฝืนใจต้องยอมให้ใจคิดถึงเธอตัวฉันต้องยินยอมแพ้พ่ายปล่อยใจฝันใฝ่ รักเธอไม่นายเต็มใจ ใจฉันพ่ายใจเธอ
เพลงพี่แตน
ครับ
เพราะมากเข้าทางอย่างเงี้ย
เพราะนะหักอะไรไว้ไหมหรือไง
ไม่หักจ้ะเพราะมาก
เต็ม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 
เพลิน
เลินเต็มเต็ม
โดนใจโดนใจ
เต็มเต็ม
ที่สุดโดน
ที่สุดโดนโดนโดน
ที่สุด
ชอบชอบ
โดนอ้าวโอเคทำไปได้ห้าสิบใบ
และตอนนี้ไปลุ้นกันว่าบาร็อกจะได้เงินรางวัล ห้าสิบ เท่าของแบงค์อะไรในตู้มหาโชค ซึ่งถ้าดวงดีก็มีโอกาสคว้าแจ็คพอตสุดพิเศษกับแบงค์สมหวังทองมูลค่า หนึ่งแสน บาทที่ตอนนี้แขกรับเชิญมหาโชคได้ใส่เข้าไปในตู้เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
แบงค์สมหวังทองนะครับอยู่ในตู้เรียบร้อยนะครับถ้าจับได้ หนึ่งแสน บาทแจ็คพอตแตกแต่ถ้าไม่เจอขอให้เจอแบงค์สมหวังมูลค่าสูงๆนะฮะอย่าเจอแบงค์สมหวังยี่สิบถ้าพร้อมแล้วลุย
ไม่เข้าเลยอะ
เปลี่ยนเป็นยี่สิบหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่
ไม่รู้ล่ะ
อันสุดท้ายถือยี่สิบ
สิบ
โอ้ตายแล้ว
ถ้าเปลี่ยนเปลี่ยน
รู้รู้
ถ้าเปลี่ยนยังไงก็ห้าสิบร้อยอะไรอย่างเงี้ยแหละ
แต่ไม่รู้ว่าเปลี่ยน เอ้า
รู้รู้ ดูฉันดูก็เห็น
โหเข้าแต่ยี่สิบอย่างเดียว
เขาเปลี่ยนอ่ะเขาเปลี่ยน
ไม่รู้อย่าเจอแบงค์สมหวังยี่สิบ
ขอให้ได้
ขอให้เจอแบงค์สมหวัง
ทอง
ทองแบงค์สมหวังทองแบงค์สมหวังทองแบงค์สมหวัง
ทอง ทอง อ้าวทองแดง
แบงค์สมหวังหนึ่งร้อยห้าสิบเท่าของแบงค์สมหวังหนึ่งร้อยนะครับวันนี้รับเงิน ห้าพัน บาทครับ
นี่ยังดียังได้แบงค์ร้อยที่เห็นนะอันล่าสุดแบงค์ยี่สิบ
มั่วตัว ใช่ก่อนจะแบงค์ร้อยเนี่ยคือยี่สิบ
ใช
ใช่
่
สรุปตัวเลขกันหน่อยสมหวังเงินสั่งได้ผู้ให้บริการสินเชื่อทะเบียนรถมอบเงินรางวัลเติมฝันต่อยอดทุกความหวังให้เป็นจริง หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ เอา จบไปด้วยดีวันนี้วันพรุ่งนี้ก็สู้ต่อไป
ครับผม
นะครับแล้วก็ต้องป้องกันให้ได้ยาวนานที่สุดหมายถึงเงินจะมากที่สุดเท่านั้นเองคุณผู้ชมหมดเวลาแล้วครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ไมค์หมดหนี้มหาโชคสวัสดีครับ
ยังท่าอยู่เด้อบ่ว่าสิเป็นศาสตร์ใด ศาสตร์นี้สิขอสดใสเวรกรรมแต่การเก่า
ตอนนี้ครอบครัวรายได้ไม่เพียงพอค่ะ ทำให้หนูค้างค่าเทอมตั้งแต่ม สี่ เทอมสองจนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลาสี่เทอมค่ะ
มายืนกับเรานี้ได้เอาเงินมาจากไหนลูก
แม่หนูไป จำนำ ไอแพด ที่หนูใช้เรียนค่ะ
ไอ้หนุ่มเมืองกรุงหมายมุ่งมาหลอกแต่พี่บ้านนอกไม่คิดหลอกเลยนะ
เสียงบาล็อกนุ่มมากเนาะวันนี้
เนี่ยคือสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นอารมณ์เพลง